ถ้าระยะมันเยอะเกินไปเนี่ยมันไม่มันไม่หน่วงเนี่ย ขาดแน่นอนครับนี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูอาการประจำตัวของ เบนซ์ W สองหนึ่งสอง E สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับกับอาการที่ว่าเจอเข้าเกียร์รถไม่วิ่งนะครับไฟจะมีโชว์ว่า transmission stop นะครับสีแดงๆนะครับไฟโชว์ที่เรือนไมล์ครับแล้วเข้าเกียร์รถเดินหน้าถอยหลังไม่ได้เลยนะครับซึ่งที่ผมเจอนะ ไอเวทตัวนี้จะชอบขาดนะครับ แต่แต่คันนี้ยังไม่ขาดนะแต่ว่าผมผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเวทตัวนี้ชอบขาด นะครับสาเหตุเพราะเวทตัวนี้ขาดเพราะอะไรเนี่ยเขาจะมีจระบีเห็นไหมที่มันที่มันเปื่อยออกมาเนี่ย ที่มันเสื่อมสภาพออกมาเนี่ยตามขอบเกียร์เนี่ย นี่ เนี่ยครับ จระบีตัวนี้ไม่ได้มาจากเกียร์นะแต่มาจากตัวนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูคือตัว flywheel ตัวนี้ นะครับซึ่งเขา จระบีที่ออกมาเมื่อกี้ก็คือออกมาจากตัวของของ flywheel เนี่ยเห็นปะ เนี่ย คือมันเสื่อมสภาพครับเพราะมันมีระยะอย่างเงี้ยเนี่ย เวลาสตาร์ทเครื่องหรือตัดต่อไฮบริดเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยมันมีระยะมันกระชากกระชากกระชากจนเวทมันขาดครับช่วงตัดต่อจากเครื่องยนต์เป็นไฮบริดนะครับเนี่ยถ้าระยะมันเยอะเกินไปเนี่ยมันไม่มันไม่หน่วงเนี่ย ขาดแน่นอนครับใช้ไปเรื่อยๆหลายๆรอบตัดต่อตัดต่อจนขาด สุดท้ายเกียร์ไม่วิ่ง ก็คือ สาเหตุหลักๆ ก็คือมาจาก flywheel ตัวนี้ อันนี้ผมเอามาให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ว่า สาเหตุที่มันขาดเพราะอะไรนะครับ ถ้าทุกอย่างสมบูรณ์ มันก็จะโอเครถก็จะใช้ได้ได้ได้สมบูรณ์นะครับ แต่นี่คือ พอเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ ก็จะ พาเสียหายไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้